นะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยนะผมเชื่อว่าใน10 ปีข้างหน้าเนี่ย จริงอยู่ลดแรงงานอาจพม่าที่ผมให้ projection เอาไว้แล้วดูกรอบที่เขาอยู่บ้านเรา2 ล้านกว่าคนเนี่ยส่วนที่หายไปน่าจะเป็นส่วนบนที่หายไปเยอะหน่อยคือส่วนที่ผิดกฎหมาย นะเพราะฉะนั้นส่วนที่จำเป็นจริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยเคยประมาณการไว้นานแล้ว 8-90 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยใช้คนประมาณ2 ล้านกว่าคน แต่บ้านเราเองก็มีการปรับตัวของเราเองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ไฮเทคมากขึ้นเราเองก็มีการปรับตัวใน10 ปีข้างหน้ามันความต้องการในการใช้คนในระดับกลางระดับล่างเนี่ยก็คงจะชะลอลงไปนะเพื่อจะให้ เพื่อจะเปิดโอกาสให้ คนไทยอาจจะคนพม่าที่อยู่ในประเทศไทยก็ได้กลับบ้านนะฮะทีนี้สุดท้ายก็คือว่าในเรื่องของ paper อันนี้ paper นี้ไม่ได้มีข้อเสนอแนะนะฮะเพียงแต่สรุปนะฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้อาจารย์เสนอแนะอะไรสักหน่อยยกตัวอย่างเช่นว่าไทยเรายังไงก็ตามก็ยังต้องพึ่งพาแรงงานจากพม่าไปอีกนานนะฮะอย่างน้อยในช่วง10 ปี5-10 ปีข้างหน้า นะ ก็เราก็คงจะเปลี่ยนว่าเปลี่ยน เขาเรียกอะไรเปลี่ยนความคิดของคนไทยมองพม่าว่า ให้เมืองไทยเราเนี่ยเป็นบ้านที่สองของพม่า นะ คือไม่ถึงก็เปิดเสรีหรอกแต่เป็นบ้านที่สองนะฮะคือตอนนี้การเข้าออกเหมือนกับเราไปพม่าไปเขมรไปลาวตอนนี้นะก็เขียนแต่ใบเข้าออกเฉยๆนะการเข้าออกก็เป็นเรื่องปกติแล้วการเป็นอยู่คำว่าเป็นบ้านที่สองนี้ก็คือต้องดูแลเหมือนกับลูกหลาน นะครับหลักการง่ายๆนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อป้องกันผลกระทบหรือความเสี่ยงนะจากการที่ เรา มีแรงงานอาจจะไม่พอในอนาคตเนี่ยนะมันก็จะต้องมีการศึกษาอยากจะให้เสนอแนะว่า ให้มีการมอนิเตอร์ตลาดแรงงานและภาวะการพัฒนาเศรษฐกิจนะจะเป็นสถาบันในศึกษาที่มี expertise ซึ่งพม่าศึกษาอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเพิ่มมิติทางด้านเศรษฐศาสตร์ไปอีกนิดนึง นะเพื่อจะดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจและภาวะตลาดแรงงานนะฮะ ของพม่ากับไทยเราเนี่ยให้ค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะฮะเพื่อเราจะได้ดูว่า ไอ้ภาวะตลาดแรงงานทั้งสองระยะกลางระยะไกลเนี่ยนะมันมีความต้องการคนในกลุ่มไหนอาชีพไหน การให้ความช่วยเหลือพม่าในทางวิชาการเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะผมอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปวางรากฐานในเรื่องของข้อมูลเหมือนกับที่ไทยเราเข้าไปช่วยกัมพูชาหรือช่วยเวียดนาม ช่วยเราในการวางรากฐานในการให้ได้ข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญในด้านเศรษฐกิจอาจจะไปช่วย run CG model หรือ macro model ให้กับประเทศพม่าอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อเราจะได้ดูพยากรณ์ต่างๆพวกนี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญ นะแล้วก็การสนับสนุนการสำรวจต่างๆที่สำคัญเป็นพื้นฐานระยะยาวซึ่งพม่าหายไปนานแล้วไม่ว่าจะเป็น Labor Force Survey Socio Economic Survey ซึ่งเป็นพื้นฐานในการที่เราจะติดตามภาวะความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะแล้วก็ อย่างน้อยที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการดูเรื่อง population projection นะฮะเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกิดตาย ย้ายถิ่นอะไรก็แล้วแต่ในฐานที่จุฬามีองค์ความรู้ด้านนี้อยู่แล้วนะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ไปเสริม ทางด้านที่ของพม่าได้นะฮะและท้ายที่สุดก็คือในเรื่องการที่เราคงต้องดูในเรื่องของ sectoral development ของเขาให้ค่อนข้างชัดเจน นะว่าความต้องการแรงงานนะฮะว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนกลุ่มคนที่จะ เข้ามา support ตลาดจะเป็นยังไงฮะขอบคุณมากครับ
อาจารย์ยงยุทธให้ภาพที่คงจะเช่นกันว่าคงจะไม่ได้มาตอบโจทย์ให้เรานะคะว่าแรงงานพม่า จะคืนถิ่นหรือเปล่าก็คงจะไม่ได้ฟันธงแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่า มันก็คงจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆประการทั้งภายในประเทศไทยเองแล้วก็พม่าแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่สุดซึ่งเป็นปัจจัยที่ยังมีการศึกษาน้อยที่สุดก็คือเศรษฐกิจของในพม่าว่าเขาไปถึงไหนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ได้กรุณา ท้วงติงนักวิจัยว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นเนี่ยจะมี bias หรือว่าอคติหรือไม่อย่างไรซึ่งอันนี้เนี่ยคงจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเฉพาะประเด็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวนักวิจัยทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะว่าการเก็บข้อมูลนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจารย์ได้ฝากข้อเสนอแนะที่ไม่ได้มีในบทความให้กับพวกเราด้วยนะคะแต่ว่าที่แน่ๆอย่างน้อยในที่นี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการที่ต้องใช้แรงงานพม่าหรือว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปที่ใช้แม่บ้านพม่าก็ยังเบาใจอยู่ในช่วง 1-3 ปียังจะได้มีเวลาในการหาแม่บ้านที่เป็นคนไทยนะคะหรือว่าคนชาติอื่นเพราะว่าอาจารย์ได้บอกว่าภายใน 1-3 ปีเนี่ยคงจะยังไม่กลับ มากมายเพราะว่าต้องให้โอกาสรัฐบาลพม่าในการพัฒนาประเทศอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเตรียมตัว 1-3 ปีนี้นะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะเป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็คือว่า ต้องการที่จะให้ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่าน ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะมีคำถามที่ต้องการจะถามทั้งตัวผู้เสนอบทความแล้วก็ทั้งผู้ให้ข้อคิดเห็นคืออาจารย์ยงยุทธนี่นะคะได้ แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ
ที่บ้านมีธุรกิจที่ทำการส่งออกแล้วก็มีแรงงานต่างด้าวที่เป็นพม่า ค่ะ ที่บ้านนี่ประสบปัญหาเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเราจะกลับประเทศมากค่ะโดยเฉพาะจังหวัดระนองค่ะทีนี้อยากจะถามสอบถามอาจารย์ว่า ทำไมรัฐบาลถึงมีนโยบายที่จะไม่เปิดจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวใหม่แล้วก็ปัญหาในพื้นที่เนี่ย ทางภาครัฐอ่ะจับแรงงานพม่ามากค่ะแล้วก็มีผลกระทบต่อนักธุรกิจในพื้นที่มากค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์แล้วเสนอแนะหน่อยค่ะ
ก็เรามองนี้ว่าเราลองนับจำนวนครั้งที่เราผ่อนผัน ให้เปิดจดทะเบียนใหม่นะฮะแล้วก็ภาพที่ให้ขึ้นเมื่อจอเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นความผิดของตัวแรงงานต่างด้าวนะฮะแต่อาจจะเป็นบางส่วนที่เราดูไม่ได้ดูให้แน่ใจว่าความจำเป็นจริงๆที่เราใช้ของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่แน่ นะจนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้นะฮะ แต่เนื่องจากการที่เราผ่อนผันไว้จำนวนมากความคิดเห็นที่เราหยุดเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวแต่เป็นความคิดเห็นของกรรมการที่อยู่ในรูปกรรมการบริหาร อนุกรรมการในบริหารงานต่างด้าวในภาพรวมเนี่ยจำนวนเกือบ30ท่านเนี่ยตัวแทนจากประเทศกลุ่มต่างๆเนี่ยก็มีเห็นเป็นฉันทานุมัติว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้อง บริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ทุกคนที่จะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ควรจะมีเอกสาร นะฮะแล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ย majority ของแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือมาโดยตลอดแล้วก็เป็นโอกาสอันดีด้วยเมื่อก่อนเราก็ติดค้างมาโดยตลอดว่าเราจะดีลยังไงกับคนกลุ่มน้อย แต่ตอนนี้ปัญหาคนกลุ่มน้อยมันมีน้อยลงมากแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เขากลับคืนถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นหลักนะฮะแล้วก็เหตุผลอื่นก็คือว่า บ้านเราเองเนี่ยนะความต้องการในฝั่งของ demand side เนี่ยนะฮะเรามีปัญหาในการศึกษาของ World Bank เนี่ยให้ภาพที่ชัดเจนว่าการที่เราใช้แรงงานระดับล่างเป็นจำนวนนานๆเนี่ยนะฮะมันทำให้เรา trap อยู่กับการใช้แรงงาน เกิดเข้มข้นอยู่อย่างนี้นะฮะไม่คิดจะพัฒนาปรับปรุงตัวเราเองไปในลักษณะที่การพึ่งพาคนเป็นจำนวนมากการที่เราพึ่งพาคนเป็นจำนวนมากเนี่ยเราจะถูกหน่วยงานที่เขาเฝ้าระวังการใช้คนเนี่ยมากเผลอนิดเดียวเราก็เป็น second tier watch มา2 ปีแล้ว การที่เด็กแล้วก็ลูกอยู่ในของแรงงานต่างด้าวและแม้แต่คนไทยก็ตามเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนนานเนี่ยก็แต่งงานมีบุตรนะฮะแล้วบุตรเองเนี่ยพ่อแม่ที่มาอยู่บ้านเราของเขาไม่อยากให้ลูกเรียนหนังสืออยากให้ช่วยทำงานอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเรื่องแรงงานเด็กต่างๆขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นมันมีปัญหา complicate มากการกำหนดนโยบายมันไม่ใช่มองในห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวมันเราต้องดูในเรื่องของสังคมเราต้องดูในเรื่องของความเป็น ในเรื่องของ health นะ security มองในเรื่องของ human rights security ต่างๆเป็นองค์รวมนะฮะรวมทั้ง national security ด้วยดังการตัดสินใจอย่างนี้อยู่บนพื้นฐานของหลายห่วงนะฮะคือห่วงใยด้วยนะหรือว่าเพราะว่าการที่เราปล่อยให้คนอยู่บ้านเราเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วการ enforcement ของเราไม่เพียงพอเนี่ยมันก็จะมีปัญหาทางด้านอื่นตามมาอีกค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้น แรงงานต่างด้าวเป็นของแพง การใช้ก็ต้องระมัดระวังเอาเขาเข้ามาใช้ก็ต้องดูแลให้ดี เพราะฉะนั้นการจะมีจำนวนมากๆแล้วดูแลไม่ดีปล่อยให้เขาผิดกฎหมายอยู่อย่างนี้ นะฮะ มันก็จะบริหารจัดการยากนะครับเพราะฉะนั้นเรา กรรมการเขามองในแง่ที่ว่าถึงแม้เป็นประเทศเพื่อนบ้านในการเข้ามามันไม่ยาก นะการที่เข้ามาให้ถูกต้องมันไม่ยากเพียงแต่กลับไปแล้วก็ไปเป็นนำพาเอามาให้มี document ชัดเจนต่างๆพวกนี้นะเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากการเข้ามาตาม MOU ก็ง่ายขึ้นนะฮะต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นยิ่งแถวระนองเนี่ยนะฮะก็เป็นหน้าด่านอยู่แล้ว นะหน้าด่านของภูเก็ตนะฮะหน้าด่านของคนงานก่อสร้างที่หลั่งไหลไปในที่อื่นเป็น transit สำหรับคนที่ทำงานจังหวัดต่างๆในประเทศไทยในส่วนของภาคใต้ตอนล่างเนี่ยผมก็คิดว่าประตูอันนี้มันก็คงต้องได้รับการบริหารจัดการเหมือนกัน ผู้ว่าราชการที่นั่นก็มีนวัตกรรมของตัวเองในการดูแลคนต่างด้าวที่อยู่ในจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าตรงนั้นในการเข้ามาของคนเนี่ยมันก็ขึ้นกับนโยบายของรัฐบาลด้วย อย่างแม่สอดนะก็เป็นลักษณะของอะไรนะ เศรษฐกิจพิเศษ นะว่าจะโรงงานจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งโน้นฝั่งนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็นโยบายในทำนองนี้ในส่วนที่จะแก้ปัญหาในภาพรวมเนี่ยรุ่นน้องอาจจะทำได้ในเรื่องจังหวัดที่เป็นเศรษฐกิจพิเศษได้เหมือนกัน นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ถึงเวลานะคะที่ประเทศไทยเนี่ย ควรจะมีแรงงานที่ถูกกฎหมายมากกว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายเพราะว่ามันบริหารจัดการยากแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นช่องทางให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบได้มากนะคะซึ่งไม่ใช่จากนายจ้างนะนายจ้างนี่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่นิสัยไม่ดีพูดง่ายๆนะคะก็อาจจะกดขี่แรงงานไปนะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ เอารัดเอาเปรียบนะคะเพราะว่าถ้าคุณผิดกฎหมายเนี่ยการที่จะต่อสู้ให้ได้รับการคุ้มครองเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นนะคะที่ จากการสำรวจครั้งนี้ก็ยังพบเลยนะคะว่าคนที่ถูกกฎหมายแล้วมีพาสปอร์ตแล้วมีใบอนุญาตทำงานแล้ว ก็ยังถูกเรียกค่าไม่ทราบค่าอะไร <laughs> เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ทราบว่าค่าอะไรนะคะแต่ว่าก็มีคนมาเรียกเก็บจากเขานะคะคนในเครื่องแบบ ซึ่งตอนนี้ก็มีมากเลยนะคะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องทางนะที่ดิฉันคิดว่าอันนี้เนี่ยในฐานะทุกฐานะคือถ้าเราเป็นคนที่ใช้แรงงานต่างชาติเราก็ควรที่จะทำให้ถูกกฎหมายเพราะว่าจะช่วยให้เขาเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบน้อยลงถูกไหมคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำตรงนี้เองเนี่ยช่องทางที่เราเองเนี่ยก็จะต้องจ่ายให้ค่าคุ้มครองก็ต้องจ่ายด้วยนะคะแรงงานก็ต้องจ่ายด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฉันก็คิดว่ามันก็คงเป็น บทบาทของทุกๆคนนะคะที่จะช่วยกัน นี่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะพูด อาจารย์ยงยุทธพูดไปแล้วก็คือว่าการดูแลคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นพอดีดิฉันก็ทำเรื่องเด็กต่างชาติด้วยเนี่ยนะคะก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยก็ดูแลคนต่างชาติเนี่ย แทบจะทุกมิติเลย แล้วก็ยังถูกต่อว่าด้วยนะคะว่าทำไมไม่ดูให้ดีกว่านี้ แต่ว่าการดูแลทั้งหลายเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะมันไม่ใช่ดูแลฟรี การศึกษาก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายนะคะทีนี้ตรงนี้เองก็เป็นข้อถกเถียงกันเนี่ยก็ทำงานวิจัยเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าการศึกษาของเด็กต่างชาติเนี่ยควรจะเป็นยังไงเพราะว่าเราจะให้เขาเรียนหนังสือหรือไม่เรียนหนังสือ ถ้าไม่เรียนหนังสือเนี่ย ก็รับประกันได้ว่าอีกหน่อยเราก็จะมีปัญหาสังคมมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าให้เรียนหนังสือเรียนแล้วจะไปทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เด็กไทยก็เรียนแล้ว อาจจะไปถึงจุดหนึ่งก็ออกมาเร่ร่อนตามถนนไม่ทำงาน ก็มีนะคะแล้วก็แต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นเด็กต่างชาติเองเราจะใช้ให้เขาเป็นแรงงานในบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าจะส่งกลับบ้านอะไรทำนองนี้นะคะมันก็เป็นโจทย์แต่ว่า ถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศที่อื่นเนี่ยยังคิดว่าการดูแล ผู้ติดตามแรงงานต่างชาติของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าใครนะคะแต่ว่าสำคัญว่า จุดอ่อนหรือจุดบกพร่องที่เรายังทำได้ไม่ดีเนี่ยจะถูกยกขึ้นมาโจมตีมากกว่าสิ่งที่เราทำแล้วนั้นตรงนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะแล้วก็ยังก็คิดว่า มันก็ทำให้คนที่พยายามทำในเรื่องนี้เนี่ยเสียกำลังใจ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องดีต้องทำก็ต้องทำแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่ควรจะต้องแก้ไขเนี่ยก็คิดว่ามันก็ต้องเป็นความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะที่จะมีส่วนช่วยกันนะคะ
ท่านจะ เน้นไปที่แรงงานไทยในต่างประเทศโดยเฉพาะไต้หวันเนี่ยท่านไปทำงานไปเก็บข้อมูลที่ไต้หวันจนทำไปทำมาท่านจะกลายเป็นกลุ่มตัวอย่างซะเองนะคะเพราะว่าคนนึกว่าท่านเป็น คนไต้หวันนะคะหรือไม่ก็เป็นแรงงานไทยที่อยู่ในนั้นเพราะว่าท่านก็กลมกลืนกับพื้นที่มากปัจจุบันท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวไว้หลาย โครงการนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของแรงงานต่างด้าวกับวิกฤตค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทนะคะเรียนเชิญอาจารย์สมานค่ะ
การที่เราปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ไม่ได้เฉพาะพื้นที่นะครับก็เกิดทั่วทั้ง ทุกภูมิภาค และหลายภาคส่วนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมขอหยิบยกเรื่องของนิยามอัตรา ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่ทาง ILO นะครับองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยได้ให้ไว้นะครับก็คือ อัตราค่าจ้างแรง ขั้นต่ำเนี่ยนะครับเป็นระดับอัตราค่าจ้างที่จะช่วยปกป้องแรงงานระดับล่างให้พ้นจากความยากจนนะครับแล้วก็สร้างความเป็นธรรม ทางเศรษฐกิจให้แก่แรงงานโดยช่วยให้แรงงานได้รับผลประโยชน์ ทางการพัฒนานะครับและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจร่วมกันไปพร้อม กับกลุ่มเศรษฐกิจอื่นๆนะครับก็พบว่า ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีการปรับเพิ่มที่สูงทุกปีนะครับจะสูงกว่าทาง จังหวัดอื่นๆนะครับแต่จะพบว่าที่กรุงเทพเนี่ยจะมีการปรับขึ้นเนี่ย มากกว่าครั้งหนึ่งนะครับก็คือปรับขึ้น33ครั้งนะครับตั้งแต่ปี2515เป็นต้นมานะครับที่มีการปรับเพิ่มเนี่ยนะครับแล้วก็ ส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยแค่32ครั้งนะครับแล้วแต่ละครั้งเนี่ยของกรุงเทพเนี่ยครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 6.15 บาทนะครับก็คือประมาณ6บาทนะครับส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก4บาทถึง5บาทนะครับ แล้วหลังจาก1 เมษายน 25012เป็นต้นมาที่รัฐบาลได้มีการประกาศ ปรับ300 บาทขึ้นมาเนี่ยตูมเดียวนะครับปรับขึ้นจาก ถ้าเป็นกรุงเทพถ้าจะไม่ผิดคือประมาณ219 บาท ปรับตูมเดียว300เนี่ยก็ขึ้นมาเนี่ยคือ85 บาทเลยนะครับซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่า ปรากฏการณ์ครั้งแรกที่มีปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกิน 80% นะครับแล้ว ถ้าเรามาดู ของรายต่างจังหวัดนะครับก็พบว่าปรับขึ้นมาถึง 14 เท่าเลยนะครับคือประมาณ39หรือ68 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสถานการณ์ แรงงานต่างด้าวประเทศไทยนะครับซึ่ง เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์เปรมใจก็ได้พูดถึงบางส่วนนะครับทีนี้เราผมก็จะมาให้ มาดูในกรอบของแรงงานต่างด้าวที่ จดทะเบียนนะครับ พูดง่ายๆคือ จดทะเบียนในที่นี้คือลักษณะจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยลักษณะ ให้จดทะเบียนตาม เขาเรียกว่าในกรอบของพิสูจน์สัญชาติคือ ให้มีพาสปอร์ตนะฮะ ขณะนี้เนี่ยที่ผมไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่ อยู่ในขั้นตอนพิสูจน์สัญชาตินะครับทั้งหมดเนี่ย1,300,000 กว่าคนนะฮะ แล้วถ้าแยกเป็นสัญชาติแล้วเนี่ยพบว่าแรงงานสัญชาติพม่าเนี่ยประมาณล้านกว่าคนนะครับ1.1 ล้าน ส่วนแรงงานลาวเนี่ยประมาณ 34,000 แล้วก็ แรงงานกัมพูชาเนี่ย100,000นะฮะก็คือขณะนี้เป็นแรงงานที่อยู่ในกระบวนการที่พิสูจน์สัญชาตินะครับรวมทั้ง ยังไม่พิสูจน์สัญชาติเสร็จนะครับซึ่งจะต้องพิสูจน์สัญชาติให้เสร็จเนี่ยอีก6 เดือนข้างหน้านะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย เท่าที่ทราบแล้วคือรัฐบาลเนี่ยจะให้เลื่อนไปถึงมิถุนายนนะครับหลังจากสิ้นสุดมิถุนายน2556 แล้วเนี่ย กระบวนการที่จะแรงงานที่จะ เหลืออยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่พิสูจน์สัญชาติไม่เสร็จเนี่ยก็จะไปสู่เข้ากระบวนการ ส่งกลับประเทศนะครับคือจับแล้วส่งกลับประเทศแล้วจะเข้ามาประเทศไทยอีกเนี่ยก็คือต้องใช้ตามระบบนำเข้าตาม MOU แล้วนะครับก็คือ อีกหลังจากนี้6เดือนเนี่ยหลังจากมิถุนาเป็นต้นไปนะครับรัฐบาลก็จะให้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดที่กลับ ส่งกลับประเทศนะครับกลับเข้ามาโดย ต้อง ตามกระบวนการ ต้องมี ทำพาสปอร์ตของประเทศนั้นแล้วก็เป็น วีซ่าเข้ามานะครับแล้วมาขอใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยนะครับก็จะเหลือแค่กระบวนการเดียวนะครับ ส่วน แรงงานที่จดทะเบียนหรือว่าพิสูจน์สัญชาติไม่ครบก็ต้อง ให้กลับไปนะครับหลังจากมิถุนาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของผลกระทบการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ200 บาทกับแรงงานต่างด้าวนะครับพบว่า ยังไม่ครบทุกภาคส่วนของประเทศไทยเพราะว่าบางหลายพื้นที่เนี่ยยังขอการผ่อนผันนะครับแล้วก็ขอยืดอายุ ขอยืดเวลาของการปรับค่าจ้างไปอีกนะครับหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังอนุญาตให้ถึงปีหน้านะครับบางพื้นที่ก็ยังให้ ชะลอไปถึงก็แล้วแต่คือบางกิจการถ้าสามารถที่จะจ่ายให้ได้ก็จ่าย ถ้าไม่สามารถปรับให้ได้ก็ ชะลอไปนะครับฉะนั้นในระยะแรกเนี่ย แรงงานจะมีการเคลื่อนย้ายสูงเพราะเนื่องจาก แรงงาน จะมีเครือข่ายในการบอกต่อกันว่ากิจการไหนที่ยังขาดแรงงานก็จะเคลื่อนย้ายไปสู่จังหวัดนั้นที่มีการว่าจ้าง300 บาทแล้วเข้าสู่พื้นที่นั้นนะครับ แต่ระยะหลังเมื่อมีการปรับทั่วทุกพื้นที่แล้วเนี่ยการเคลื่อนย้ายของแรงงานก็จะน้อยลงเพราะเนื่องจากทุกพื้นที่มีการปรับเท่าจริงมาแล้วแต่ในอนาคตนะครับไม่แน่ใจว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยการปรับทุกพื้นที่ก็ตามเนี่ยแต่บางกิจการมีการ ว่าจ้างแรงงาน ให้ค่าจ้างแรงงานเนี่ยต่ำกว่านี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยก็มาดูว่าความคาดหวังที่ของแรงงานที่ได้รับการปรับค่าจ้างเนี่ยพบว่า แรงงานต่างด้าวเนี่ยคาดหวังมากที่จะได้ค่าจ้าง300 บาทเท่ากับคนไทยนะครับแต่ว่า เกือบเป็น บางกิจการเท่านั้นเองนะครับที่ การคาดหวังของแรงงานต่างด้าวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะเนื่องจากหนึ่งคือหลายกิจการมากไม่มีสัญญาจ้างงานที่สามารถจะเป็นหลักฐานในการที่จะ ผูกมัดนะครับในเรื่องของ ค่าจ้างระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างได้มันเป็นเรื่องของการ สัญญา ต่อข้อตกลงระหว่างก็คือใช้วาจาเท่านั้นเองฉะนั้นมันก็สามารถที่จะบิดเบือนในเรื่องของค่าจ้างได้นะครับระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ ต่อมาเรื่องของแรงจูงใจในแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยมากขึ้นเพราะว่าเนื่องจากการปรับค่าจ้าง300 บาทแล้วนี้นะฮะ มันทำให้ ค่าจ้างแต่เดิม ในการว่าจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยจาก100 กว่าบาทเนี่ยขึ้นมา300 บาทเนี่ยก็ทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยรู้สึกมีความ ต้องการที่จะได้ค่าจ้างเนี้ยมากขึ้นเพราะเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยน ระดับ แต่ละ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันอยู่อัตราคงที่แต่เมื่อค่าจ้างสูงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่า มันก็เป็นความแรงจูงใจอย่างมหาศาลก็ว่าได้ ในการที่จะดึงแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ในช่วงหนึ่งนะครับถ้าประเทศเพื่อนบ้านได้มีการพัฒนาแล้ว ในระยะหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์เปรมใจพูดเรื่องของการสร้างเรื่องท่าเรือทวายสำเร็จเนี่ย อาจจะดึงแรงงาน ส่วนหนึ่งเนี่ยครับกลับออกไปทั้งที่เป็นแรงงานที่มีทักษะฝีมือกับแรงงานไร้ฝีมือแต่คิดว่าไม่ทั้งหมดเพราะเนื่องจากแรงงานส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีความต้องการที่จะทำงานในประเทศไทยอยู่นะครับเพราะจากการศึกษาเราพบว่าแรงงานส่วนหนึ่งยังไม่ต้องการกลับนะครับเพราะว่าหนึ่ง แรงงานบางส่วนเนี่ย ยังมีความพึงพอใจทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วมีความสุข พูดง่ายๆเลยคือยังมีความสุขที่จะทำงานในประเทศไทยนะครับเพราะหนึ่ง สภาพการจ้างงานเอื้ออำนวยนะครับนายจ้างและอันหนึ่ง อีกภาพหนึ่งคือนายจ้างก็ไม่ต้องการที่จะให้แรงงานกลับด้วยเพราะ อย่างเคยศึกษาจากงานวิจัยของอาจารย์ยงยุทธนะครับก็พบว่า หากแรงงานต่างด้าวเนี่ย อพยพกลับหมดนะฮะหรือว่าแรงงาน ต่างด้าวเนี่ยบางภาคส่วนเนี่ยอย่างภาคอุตสาหกรรมบางภาคส่วนเนี่ยกลับประเทศเนี่ยมันกระทบถึง ระดับเศรษฐกิจของภูมิภาคได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ทำให้บางกิจการเนี่ย ไม่สามารถที่จะพัฒนา สามารถผลิตได้ เท่าปัจจุบันนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยนะครับก็มาพูดถึงว่าเมื่อแรงงานต่างด้าวมากขึ้นเนี่ยก็มีผลต่อการกดค่าจ้างของแรงงานต่างด้าวด้วยกันเองนะครับโดยเฉพาะกรณีที่ความสามารถของแรงงานต่างด้าวทดแทนแรงงานได้ต่ำกว่านะครับเพราะว่าแรงงานไทยเนี่ยเนื่องจากแรงงานไทย เป็นแรงงานที่ค่อนข้างจะมีทักษะฝีมือดังนั้นเมื่อแรงงานต่างด้าวเข้ามานะครับ แรงงานต่างด้าวก็จะถูก จำนวนมากเนี่ยนะครับก็จะถูกนายจ้างเนี่ยใช้วิธีในการกดค่าจ้างเพราะเนื่องจากมี จำนวนมากกว่าแล้วไม่มีอำนาจในจะต่อรองเท่ากับแรงงานไทยนะครับ